พี่น้องลองฟังข้อความนี้เบิ่งเด้อครับเด้อ ที่เพิ่นได้เอามาลงนี่ เพิ่นบอกว่า พูดถึงว่าเป็นหยังโกกิถึงถอนฟ้องยายอัญชันนะครับ ที่ไปยื่นตรวจสอบเพจ แล้วกะทราบตัวบุคคลนั่นแล้ว บ่ใช่ใครอื่นไกลเลย คุ้นเคยผู้ใหญ่บ้านนะครับ บอกว่าบ่ต้องไปสน ปล่อยให้มันเงียบไป ถอนฟ้องซาโกกิตามใจอ้าย บ่อยากตัดช่องทางทำมาหากิน ใครทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น กรรมตามสนอง และไม่ขอนับญาติ วงเล็บนะครับ เผา จุดจุดจุด นั่นล่ะครับ เซาเด้อ สร้างเพจอวตารมาไว้ด่าผู้ใหญ่บ้าน นี่คือเพิ่นนะครับ ได้เอามาโพสต์ เอามาเว้าครับ เรื่องราวนั่นล่ะครับ อย่างที่บอกล่ะว่ามันบ่แม่นคนอื่นไกลดอก มันก็ต้องคนใกล้ล่ะครับ ที่มีข้อมูลต่างๆ ที่เอาออกมาเว้ามาว่า แล้วพยายามหาสู่อย่างสู่แนวเนาะครับ เพื่อสิมาด่าหรือว่ามาลดความน่าเชื่อถือของผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ดอกครับ เพราะหยัง ความจริงที่มันปรากฏอยู่นี่ มันมีหลักฐานหลายแนวนะครับ ที่ให้มันเห็นโดยเด่นชัดนั่นล่ะครับ บ่ต้องไปเสแสร้งสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาเพื่อสิให้คนอื่นมาเชื่อเฮาดอก หลายๆ คนฮู้เองครับ เห็นเองในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ บ่ว่าสิเป็นคนที่อยู่ข้างในเองก็ฮู้เรื่องราวต่างๆ อยู่ที่ไผสิเอาออกมาเว้า หรือบ่เว้าเนาะครับเนาะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นบ่ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดกะบ่มิดดอกครับ เพราะหยังติครับ ทุกอย่างมันมีกฎแห่งกรรมครับ เฮาสิไปปิดมันจั่งใดได้ล่ะครับ คุณก็ต้องยอมรับครับ ถ้าเฮ็ดอิหยังมันก็ต้องกล้าเว้า กล้าเปิดเผยออกมาบ้างล่ะครับเนาะ คุยกันให้มันจบครับ สิไปอิหยัง มันก็ต้องเว้ากันให้มันเคลียร์ตั้งแต่ทีแรกแล้วครับ สิปล่อยไว้คาราคาซังมันก็บ่แม่นครับ บางคนที่บ่มักเนี่ยสิมาด่าอยู่หั่น โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านบ่ บอกเลยว่าบางเทื่อบ่ต้องถือสาครับ ถือสาบ่ได้ดอก เพราะหยัง บางคนมันสติแตกเด้ มันบ่ได้คิดกับเฮาดีดอกครับ มันมองแล้วมันเฮ็ดอิหยังก็อย่างที่บอกล่ะ ขวางหูขวางตา แต่มันลืมเบิ่งว่าความจริงมันเป็นจั่งใดเนาะครับ เห็นบ่คั่น มีศิลปินบางคนนะครับ ที่เพิ่นย้ายไปอยู่วงหมอลำจั่งซี้ เห็นบ่คั่น ผู้ใหญ่บ้านลาวก็ได้โพสต์ข้อความไว้นั่นล่ะครับ เบิ่งเอาเองโลดว่ามันเป็นจั่งใด คนเฮาเนี่ย มันสิ ดีขึ้นหรือว่าบ่ดีขึ้น บอกแล้วว่าอยู่ไสก็อยู่ยากครับ คนเฮาถ้าบ่ปรับปรุงตัวเนาะครับ เด็กน้อยอยู่เฮาก็ต้องเบิ่ง บ่ว่าสิหยังนะครับ เห็นบ่ จนได้ประกาศอิหยังออกมาหลายแนวนั่นนะครับ เห็นบ่ ของวง ยากไปอีกครับ เห็นบ่ เรื่องเงินเรื่องคำมันบ่เข้าผู้ใดครับ บ่ว่าสิเด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่น เกิดมื้อวานคานมื้อเช้าก็ตาม มันเป็นไปเบิดครับ อันใดที่มีผลประโยชน์เข้ามานี่ มันนี่เร็วซะเหลือเกินนะครับเนาะ เร็วหยังครับ บางคนก็ต้องการโอบอุ้มไว้ แต่ว่ามันก็บ่แม่นตามที่เฮาต้องการเด้อครับ การสิขุนคนแต่ละคนขึ้นนี่บ่ โอ้ย ยากครับ เห็นบ่คั่น นอนจักตื่นจักโมงแล้วล่ะครับ การเรียนการศึกษาเป็นจั่งใด มันยากครับ เพราะหยังครับ ผู้ใหญ่บ้านลาวก็เห็นแล้วว่าเอาไว้ได้หรือบ่ได้เนาะครับเนาะ แล้วก็ต้องปล่อยไปครับ ตามเวลาของมันนั่นล่ะครับ ถ้าคิดว่าสิไปอยู่หม่องใหม่แล้วมันดีก็ว่าไปครับ แต่ถ้าอยู่หม่องใดนี่เฮ็ดให้คนอื่นยากก็ไปเปิดวงตัวเจ้าของสิดีกว่าครับ บ่ต้องเป็นภาระของผู้อื่น ต่อไปมันมองเห็นบ่คั่น เว้ากันว่ากันเนี่ยบักอย่างคักเลย บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อครับเด้อ นี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเห็นครับ ผู้ใดสิเอาไว้ได้ก็เอาไว้ครับ เพิ่นก็บ่ได้ว่าดอก ก็เลี้ยงดูกันไปครับ ตามประสามนุษย์ธรรมดานี่แหละครับ สิว่าคอยบอกคอยสอนเอาก็ลองเบิ่งครับ สิว่าอยู่ย้อนมีเอฟซีคนคนนี้ โอ้ย ยากครับ ลองไปเบิ่งโลดครับ ถ้าว่าเปิดวงแข่งกับเพิ่นซะ ถ้าคิดว่าตัวเจ้าของสินี่ อย่าสะไปมั่นใจตัวเจ้าของอิหยังขนาดนั้นนะครับ ทุกคนบ่ มันผิดพลาดได้ทั้งนั้นครับ ดีบ่ดีเฮาก็เฮ็ดไปครับ ทุกอย่างมันเป็นกรรมของไผของมันดอก สิไปยากนำกันหลายมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกครับเด้อ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งหยังก็ตามที่มันเกิดขึ้นซุมื้อนี้บ่ มันก็ต้องเบิ่งกันไปตามกาลเวลานะครับ คนเฮา อย่างที่บอกล่ะว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน มันสิพิสูจน์ได้ทุกคนบ่ ก็ต้องเบิ่งกันไปครับ เพราะว่าคนเฮามันบ่คือกัน มีทั้งดีและบ่ดีครับ บางคนก็ปรับปรุงตัวเจ้าของได้ บางคนปรับปรุงบ่ได้ดอกครับ เพราะหยังครับ ข้างในลึกๆ แล้วเขาบ่แม่นว่ามันเป็น สด. นะครับ ที่แก้บ่ได้ แก้บ่หาย สิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ จั่งสิแก้ได้ บางอย่างแก้บ่ได้อีหลีเลยครับ ติดไปจนตายเนาะ เพราะว่ามันบ่มีความคิดที่สิปรับปรุงตัวเจ้าของนะครับ จริตนิสัยคนจั่งซี้ล่ะครับ เฮาก็ไปบังคับบ่ได้ครับ อันนั้นก็ต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรมของเขาครับ เพราะว่ากรรมเขามาแบบใดก็ต้องไปแบบนั้นนะครับเนาะ ก็เรื่องของเขาดอกครับ นี่แหละครับ คือกับเพจกับอวตารอีหยังที่ขึ้นมาล่ะครับ มันเป็นจั่งใดครับบาดนี้ เขาฮู้ครับ ผมบอกเลยว่าเพจนี่มันสามารถสิรับรู้ได้เลยว่าผู้ใดเนาะครับเนาะ เฮาก็ต้องเบิ่งไปครับ สิ่งใดที่คิดว่ามันบ่จริงหรือว่ามันรุนแรงเกินไปก็ลดๆ ไปซะครับ อิหยังมันสิเข้าตัวเจ้าของเนาะครับเนาะ นี่แหละ เพิ่นก็บอกครับ เพิ่นเตือนด้วยความเป็นห่วง เพิ่นบ่อยากเฮ็ด นั่นน่ะ เห็นบ่ ถ้าตัดจนช่องทางทำมาหากินเหลือหยังครับบัดนี้ บ่มีแล้วครับ ผู้ใหญ่บ้านก็ถือว่าโอเคครับ เพิ่นก็บ่อยากอันนี้เนาะ ส่วนมากอะมันก็ไปตามเวรตามกรรมของเขาดอกครับ เพิ่นจะว่า เพิ่นว่าบ่เผาผีเลยล่ะ เอ้า เว้าง่ายๆ จั่งซี้ล่ะ ถ้าแม่นคนใกล้ขนาดนี้เนาะครับเนาะ โอ้ ก็ตาเหลือโตนเนาะครับ คนอยู่ใกล้ๆ นี่แฮงน่ากลัวเป็นตาย้าน สิมาเฮ็ดกันแต่แบบนี้ มันก็บ่แม่นแล้วครับ สุดท้ายตัวเจ้าของแล้วครับ กลับมาเป็นทุกข์ เขาฮู้ดิ้นอยู่ พวดพวด เห็นบ่บาดนี้ ปิดไปเลย นั่นแหละ มันอยู่บ่ได้ครับ เพราะหยังเด้ครับ มันแพ้ความจริงเด้อ ต้องคิดใหม่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสิเฮ็ดแบบนี้ก็อย่าไปเฮ็ดซะ มันกลับเข้ามาหาตัวเจ้าของมันสิอยู่ยากนะครับ เอาความจริงอิหยังมาเว้าสู่กันโลดครับ ถ้ายอมรับตัวเจ้าของบ่ได้ก็ต้องเงียบไปซะดีกว่าครับ อย่าสาเฮ็ดแบบนี้นะครับ มันเข้าตัวเจ้าของครับ